ก็ไปดูรีวิวแล้วก็ถูกชะตากับโค้ชด้วย
ถูกชะตา
ด้วยแบบน้ำเสียง
ครับ
รู้สึกว่าแบบโค้ชดูเป็นกันเองดูเข้าถึงง่าย
ครับ
แล้วก็เห็นว่าแบบเป็นที่บ้านด้วย ฝึกเลี้ยงที่บ้านไม่ใช่แบบสถานที่ฝึกหรือว่าเป็นเป็นโรงเรียน feel เหมือนแบบเลี้ยงอยู่ที่บ้านใช่ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคน้องหมาจะต้องฉลาดเรียนรู้ไวต้องที่โค้ชเชาค่ะ
แต่ว่าพอมาอยู่กับโค้ชเชาก็อาดีขึ้นเลยค่ะ ไม่แยกเที่ยวแล้ว แล้วก็ไม่ขู่พ่อแม่แล้ว
ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าไงจะแนะนำมาแน่นอน
เชาเลี้ยงดีดูดีเออรักษาความสะอาดแล้วก็คอยแบบดูแลน้องอัปเดตอะไรน้องดี ก็แนะนำแล้วก็น้องก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ยิ่งมาเร็วก็ยิ่งดีครับ ก็จะเห็นว่าปังปอนก็รู้เรื่องขึ้น โดยรวมก็คือเป็นหมาที่รู้เรื่องขึ้น ซื้อแล้วก็มาเลยดีกว่า
อ่าแน่นอนครับหรือว่า intensive ก็ สาม เดือน
ได้ลอง
กัดก็คือไม่กัดเลย ยั่วเขาก็ไม่สามารถแบบไม่ไม่เหลือพฤติกรรมที่แบบมางัดมากัดแบบนิ่ง
นิ่ง
เงียบไม่เห่านอนอยู่กับตัวเองได้ไม่ต้องมีคน